สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถ่ายต้นมะนาวให้ดู เดี๋ยวจะหาว่าคุย อันนี้คือต้นมะเขือ มะเขือนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเก็บเข้าร่ม เข้าไปเวลาหน้าหนาวเก็บเข้าไปไว้ในบ้าน เขาก็จะได้ออกดอกเงี้ย แต่ไม่รู้จะได้กินลูกสักกี่ลูกนะปีนี้ มะเขือ อันนี้ ช่อนี้ ตอนนั้นนับได้11นะคะ ตอนนี้ได้กี่ เหลือเท่าไหร่ มานับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้เหลือ9ช่อนี้เหลือ9มาดูช่อนี้ ตอนนั้นนับได้5นะคะ ตอนนี้เหลือ2อันนี้เหลือ2แล้วก็ช่อไหนอีกเนาะ อันนี้ตอนนั้นนับได้9มันได้เป็นช่ออยู่ข้างล่างด้วย นับได้9ในกระจุกนี้ตอนนี้เหลือ4นะ ร่วงไปเยอะเลย แล้วก็เริ่มออกดอกอีก เริ่มออกดอกมาเรื่อยๆ ตรงนี้อีก มะนาว ที่นี่ต้องเก็บเข้าร่มค่ะ เก็บเวลาหน้าหนาวต้องเก็บเข้าไปในบ้านทั้งหมด ไม่งั้นเราจะไม่ต้นไม้จะตาย ดูนี่ หลักฐานคือการร่วงออกมา ร่วงลงมานี่ <laughs> ร่วงลงมาแล้ว นี่ ออกเยอะก็ร่วงเยอะ นี่พื้นล่างก็มี หลักฐานในการร่วงของเขา ดู อันนั้นต้นกระหล่ำดอกจะได้กินเปล่าไม่รู้ แล้วก็ต้น อันนั้นมะเขือเหลือง เดี๋ยวถ้าเขาใหญ่ขึ้นมาจะปลูกเก็บเข้ามาอีก เก็บเข้าบ้านอีก อันนี้เมื่อตอนนั้นที่มันออกมาเป็นมะเขือเปราะนะคะ แต่ตอนนี้มันจะกลายหรือเปล่าไม่รู้ดูสิ ออกหนามแล้วดู วันนั้นเห็นลูกหนึ่งออกหนาม ออกแบบออกช่อหนาม ออกเยอะเลยนะคะดอก จะได้กินหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ อันนี้พริกที่เก็บเข้าบ้านเมื่อปีที่แล้ว ยังรอดมาก็ยังได้กินพริกเร็วตอนนี้ ส่วนพริกที่ปลูกในสวนตอนนี้ยังไม่ขึ้นหรอกค่ะ ยังเล็กอยู่ ได้พริกเร็ว ปีนี้นี่จะได้กินเร็วนะคะ อันนี้ที่เก็บเข้าบ้านเมื่อปีที่แล้ว เป็นของปีที่แล้วนะคะ เราก็ ทำงานน่ะ ตัวเราไม่ ขามันไม่ค่อยดี เกิดอุบัติเหตุ พิการ 40 ในผลวิจัย แต่เรายังเดินได้ แต่เราก็รู้สึกเจ็บรู้สึกปวด แต่ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยได้ออกสวนเท่าไหร่หรอก เพราะเวลาทำงานเมื่อก่อนออกสวนบ่อย เพราะเราไม่ทำงาน พริกก็ออกดอกเยอะ อันนี้จะได้กินเร็ว เพราะว่ามันข้ามปีมาแล้ว แล้วนี่ ต้น อะไรนะ กุ้นช่าย ก็ปลูกไว้เนี่ย เหลือเท่านี้ ผักชีไม่รู้นะเอามาแต้มไม่อยู่ แต่อยู่ที่พื้นนะมี อยู่ที่ในกระจกนะ ห้องกระจกนะมี แล้วที่สวนใหญ่ยังมีอีกนะ มีปลูกถั่วลันเตาไว้อะไรไว้ข้างนอกนู้น ไม่ได้อยู่ในบ้านนี่ เอามาถ่ายโชว์ให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ว่าปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกจริงๆ <laughs> อย่างมะนาวอ่ะอย่างที่ส่งให้ดูแล้วคุยให้ฟังอ่ะ เขาก็ออกจริงๆ นับได้จริงๆ แต่ตอนเนี้ย อันนั้นคือต้นไม้ในบ้านที่เราเริ่มปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ ที่เขาบอกว่าอะไรนะ เสริมบารมีอะไรด้วย อันนี้คือต้น อะไรนะ กีวี เขาก็ออกลูกแล้วนะ แต่ มันต้องงมดู วันนั้นเห็นอยู่ เนี่ยปีแรกที่ว่าเขาโตใหญ่ เพราะว่าอันนี้ปลูก3 ปี 3 ปีถึงจะเนี่ยได้โตขนาดนี้ จะให้เขาพันขึ้นไปเลยนะคะ แล้วทำซุ้ม เข้าไป แล้วก็อันนู้น ก็เป็น องุ่นค่ะ อันนี้มันเป็นองุ่น ต้นกุหลาบ อันนี้องุ่นก็เริ่มออกช่อแล้ว ออกช่อ องุ่นข้างบ้านออกช่อแล้ว เนี่ยคือช่อองุ่น เนี่ย เริ่มออกละ อันนี้เราจะไม่ฉีดยานะคะ ดอกกุหลาบ อันนี้ก็อยู่ได้ทั้งปีเลยไม่ตายสองต้นนี้ไม่แห้ง ส่วนต้นอื่นเขาแห้งเพราะเจออากาศหนาว แต่นี่เขาไม่รู้เขาเป็นไรเขาอาจจะอบอุ่นเพราะเขาอยู่ข้างบ้านเขาเลยได้ดอกเร็วมาก คนอื่นเขายังไม่มีเลย มาให้ดูแค่นี้นะคะ โชว์ให้ดู นี่ได้ดอกเร็วมากเลย ดอกกุหลาบ ดอกใหญ่ ข้างนู้นสีชมพูยังไม่ได้ดอก แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามา ให้กำลังใจนะคะ และใครมีช่องไหน ก็บอกเราด้วย เพราะเราเป็นคนไม่ฉลาดค่ะ เราจะได้เข้าไปติดตามเป็นเพื่อนกันนะคะ ช่วยให้เป็นกำลังใจต่อกันและกัน คนไทยด้วยกันค่ะ เราไม่เก่งหรอก เราก็ทำแบบโง่ๆ เราว่างนะคะ ตอนมาว่างตอนมาบ้าตอนช่วงโควิดนี่แหละค่ะ ตอนเมื่อก่อนนี้ก็แค่ Facebook เฉยๆ เล่นเป็นแค่ Facebook แต่ตอนนี้เข้าไป YouTube ด้วย ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามานะคะ และใครมีช่องเราจะเข้าไปติดตามนะคะ ช่วยบอกด้วยว่าเป็นยังไง เพราะเราไม่ฉลาดค่ะ ขอบคุณนะคะ แค่นี้ค่ะ โชคดีทุกๆคนค่ะ ร่ำรวยนะคะ ปลอดภัยทุกๆคนค่ะ